สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวนลำไยลำพูน สวนลำไยน้องสาวที่ลำพูน โอ้ ลำไยต้นเล็ก คือบนเหน่งมาเมื่อ มาแอวละปูน มาแอวละปูน มาแอวลำปูนละมาแอวลำปูน
ไปเปิดให้ยายนางเบิ่งเลยเด้อ
เออ <laughs> อีหยังวะ ย่างอ้อมสวนกับบ่แล้วจักเทื่อมันไกลเนาะ สวนบักลำไยแหม ซุมนี่มันต้นน้อยเด้อค่ะ มันบ่ทันน่ะมีหน่วย เดี๋ยวสิแพลนให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บักลำไยลำพูน บักลำไยบ้านโฮ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้บ่แม่นภูเขาเด้อค่ะ อันนี้มันต้นไม้
ภูเขาตัว
ฮะ
ภูเขา
แม่นอยู่บ่
เออ มันเป็นภูเขา
คะโอ้ภูเขา
ต้นไม้มันขึ้นนำภูเขา
เบิ่งบ่ออก บ่ได้มาแล้วเบิ่งบ่ออก อ๋อ เป็นว่าภูเขาต้นไม้มันก็เลยขึ้นนำภูเขา
มันคุ้ม
อ๋อ โอเค
ต้นไม้มันคุ้มภูเขา
โอเค เบิ่งบ่ออกค่ะ เบิ่งบ่ออกนึกว่าต้นไม้มันสูง <laughs> มื้อนี้อากาศแจ่มใส อากาศแจ่มใส เขามาให้อะไรนะ ให้ปุ๋ยลำไย ตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยลำไยเด้อค่ะ ตัดหญ้านำบักลำไยลำพูน ปีนี้มันบ่ค่อยดกค่ะ บักลำไยเขาเจ้าบ่ค่อยดกปานใดสวนผู้ใดก็บ่ดกจักสวน นี้ลำไยนอกฤดูกาลกำลังบำรุง เป็นลำไยนอกฤดูกาลบ่แม่นลำไยในฤดูเด้อค่ะ ไอ้นิก วิ่งใหญ่เลยนะ นั่น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวบักเขืออยู่ไสอ๋อ บักแข้ง เขาเอิ้นบักแข้งมะเขือจั่งใดอากิบ
โอเคขึ้นมาถึง
เฮ้ยปวดแขนเฮ้ย เราบ่ได้เอาไม้มันมาแหม ไม้อันนี้แหม
เออ
ไม้ทาย
ไม่ก็มีนี่
ไม้ทายเอื้อยมีแหม
บ่
เออ ไม้ทายนี่แหม
ของบ่มาก
เออ อยู่หั้นล่ะ
แข่งแข่ง
บักแข้ง บักแข้งอยู่ป่า นี่แหมกิ๊บ เอาแม่โตสูง นั่นน่ะนั่นน่ะ
อิหยัง
บักแข้งนั่นแหม เอ้ยเตี้ยแหม นี่นี่ นี่ก็แม่นพู้น นี่ก็แม่นพู้นก็แม่น มันเหลียวบ่เห็นตัวนี้แหม พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ฮะ
พู้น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 
โอ้ย
บักแข้งตลาดแพงคือหยังนี่
แข่งอยู่บ่
ดุ๊ย
โอ้มันมีคุณค่า
บ่ค่อยมีซ้ำ บ่ค่อยมีซ้ำเดะ แข้งตลาดแหม
อืมมันมีคุณค่าแก่ถิ่มซื่อๆไว้จะตำน้ำพริกกะปิ
เออ แม่นแม่น
ใส่แกงนะน้ำพริก
ลวกกินกับน้ำพริก เออ ได้กินหมากอันนี้แล้วนี่ บักตำลึง อือฮะ
หน่วยมันน่ะ
อือ
หนึ่งก็ดึงถิ่มบักหลาย
มันคืออัน
หนึ่งก็ดึงถิ่มบักหลายหนึ่งหน่วยดิบๆนะ
กะคือบักแตงนี่แหม
เออคือบักแตง
มันคือบักแตงมันคือเออมันจะแก่ถิ่มโอ้ย เก็บบักเขือค่ะ บักเขือ บักแข้ง บักแข้งเด้อค่ะบ่แม่นบักเขือ <laughs> บักแข้ง บักแข้ง หมากแข้ง เก็บบักแข้ง บักแข้ง เห็นอันนี้บักหลายหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย <coughs> เสร็จละเมื่อกี้เหลียวเห็นอยู่
อยู่ข้างในมันจังหลาย
อยู่ทางในนั่นแหละเมื่อกี้เหลียวเห็นอยู่แหมเหลียวเห็นแวบๆ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเราตำน้ำพริก น้ำพริกปลาทู น้ำพริก น้ำพริกอ่องก็ได้เนาะ
เออน้ำพริกอันนั้นเด้น้ำพริกอันนั้นเด้
น้ำพริกแห้งอ่ะ
เออ อันบัก
น้ำพริกพอกพรอบล่ะ
เออ น้ำพริกอันเด้ นั่นก็ได้แล้ว ตำให้หยังอีก บ่กินตำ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 กองเอเล่อยู่น่ะ
อืม
เออ ต้องกินอันเก่าให้มันหมดก่อน ตำอย่างเดียว
ซ่าข่อยบ่ได้ดอกเที่ยสองเที่ยเขาก็เดียแล้ว ทิ่มแล้ว
ตำอย่างเดียว
สร้างความข่อยนี่ มุเจ้า บ่ได้นี่ดีดอก
หือ
ข่อยบ่ได้เป็นผู้เฮ็ด
เขาก็กินจน
ข่อยกินซะซ่าใหญ่ๆเถอะ
เขาก็กินจนหมดนั่นล่ะ เจ้าของกินทิ้งกินขว้าง
แจ่ววันนี้มันก็
แก้วมันกินได้ตลอดเดะล่ะกิ๊บ เก็บไว้แหม
อ่ะ
พอแล้ว
เดี๋ยวไปเอาผักเกษตรมา
เอาอีกแล้ว
ผักเกษตรอยู่ทางนี้หลาย
มันแก่ซะบ่
แต่ยังว่ามันบ่ค่อยแก่ปานใด
โอ้ยย่างสวนลำไย จนว่าปวดขาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันละแล้วอยู่ อีหล่าละปวดขาแล้วเด้อค่ะ อีหล่าปวดขาแล้ว <laughs>
เจ็ดแกว่าบักทั่วบ่นี่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แสดงว่าแม่นละ ก็ก็เรามาปลูกไว้
มันบ่มีหน่วยติ
เออมันบ่ออกหน่วยอ่ะมันจะเชื่อ
เดี๋ยวมันก็ออก
มันมีแต่เครือบ่
หว่านเม็ดมันใส่มั้ง
เออแล้วเอามาปลูกอ่ะเป็นเม็ดอ่ะ
ลำไยลำไยลำไย
มันมาแก่บ่เว้ย
พอละกิ๊บ พอละล่ะ
แล้วเขาเอาพวกนี้ตัวนี้ โอ้ยมาแก่
มันบ่แก่
ไปไปพวกกันหันมันมาแก่
มันแก่ยาก
อืม
มันบ่แก่มันปอกยาก มันบ่คือแก่ๆเดะ
ไปไปเบิ่งบักไส้ ผัดไส้หมองนี่ปะเทียนมีหน่วยมั้ย
หมากลำไยเด้อค่ะ สวนลำไย ทำเองปลูกเองนักเลงพอเพิ่นว่า <laughs> ทำเองปลูกเองใส่ปุ๋ยเองตัดหญ้าเองนักเลงพอ <laughs>
โอ้ย
อันหยังกิบ มันสูง
ยอดผักเขาไหม
ฮะ
ยอดผักเขาอ่ะ ตาย
มันบ่มีหน่วยบ่ผักเขา
บอ กำลังเป็นยอดอยู่
ผักเขามัน
กำลังมีดอก
ผักเขามันก็เป็นยาเด้
เนาะผักจะนี่
ป๊าด
ขึ้นไปหอด
มันขึ้นทั้งเขาเนาะ
เออมันเป็นภูเขาไปเลยอ่ะ มันมีหน่วยบอ
บ่มีมั้ง ลักษณะใบยอดมันหลาย น่ะยอดมันหลายหน่วยมันบ่ค่อยมี
กำลัง
มีบ่
หน่วยกำลังเป็นเนี่ย
มีบ่
มันน้อย
ไอ้ลายโก้งมันไปสละหายไปสละมันเข้ามุดเข้าไปในหั่น
หมดเลย
มันคือเก่งแท้วะหมานี่
เป็นภูเขาเลยอะ เนาะ
อืม
ผักเกษตรอะ แกบอก
อ๋อนี่เห็นนกนำ
ไปไกลๆอ่ะ
เอ้ยมันไล่นกมันคือ
ไก่
เอาไก่บ่
เออ
ไก่ป่า
ที่ทางไหนว่าจะเอาได้อันนี้อันนี้แกเหรอเฮ้ยเนี่ยอันนี้แก
เออแก เอาบ่ได้อะกีมันสูง
เดี๋ยวหาใหม่ให้ขวดนึง
เอาไม้มาแต่ไสมาคั่ว อยู่ในเมืองมาหากินผักกฐิน ในป่าในดงก็กินยากแท้เด้
สูงเนาะ เอายาก เอออันนี้พ่อวางเลย
เออ เออน่ะกิบนี่นี่กิ่งนี่แม่กิบ
เนี่ย
นี่นี่ตัวเห็นบ่นี่นี่ ซุ่มนี่ล่ะต่ำๆนี่แหมนี่นี่เออนี่นี่เออ
เนี่ย
เออนั่นล่ะกิ่งนั่นแม่นหมดเลยยาวโคโลดน่ะแม่นหมดเลย
นี่หย่อนว่ามันมันอันนี้ไง มันคอย
เออ น่ะแม่นหมดเลยพวกนี้ เออ โอ้ นี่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 ตัวเบิ่งออกอยู่ว่ะ
บ่ตาลายไปหมดแล้ว
โอ้ โอ้ตายตาย
ข่อยแม่ข่อยแม่นไปทั่วที่ทั่วแดนทั่วที่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวจะเอา
กุละนายเด้ ใส่
เห็นเป็นหน่วยกัน
ใส่ปุ๋ยลำไยบ่แล้วก็ตาลายแล้ว สู่ผู้ย่างซื่อๆบ่ได้ <laughs> ผู้ย่างซื่อๆนี่ยังบ่ตาลายเด้ ป๊าด โอ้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 
โอ้ไก่ตัวบักใหญ่นึง
ไก่ป่าติ
เออ หั่นล่ะมันลงมา
หมามันปัดเอาน่ะ
มันหมามันเลยไล่มันอยู่ทางในนี่แหละเพราะว่ามันหกอ่ะ
เห็นบ่ น่ะมันจะ
เดี๋ยวหน้าแล้งมันก็สิมา
มันมัน
ฟันลง
มัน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 สิเอาให้ได้เด้เบิ่งพุ่นน่ะ
เออมันขึ้นไป
บักโก้งมันไปพุ่นล่ะหมาน่ะ มันสิเอา
พอแล้วบอก
พอแล้วพอแล้ว มันสิเอาให้ได้เด้น่ะมันไล่ไปพุ่นละ
มันเห็นแล้ว
พอแล้ว โอ้มันสูงเนาะผักกฐินต้นนี้ ผักกฐินยักษ์เนาะ อยู่ในบ้านก็ผักกระถินอันนี้ล่ะ แต่หน่วยมันใหญ่กว่านี้แหมกิ๊บ
ฮะ
หน่วยมันใหญ่กว่านี้แหมอยู่เรือนแหม
มันคนละพันธุ์เนาะอันนี้มันพันธุ์ป่า
อยู่ในลำพูนแหมเนี่ย หน่วยมัน
พันธุ์ใหญ่ก็จริงอ่ะมันเป็นของป่า
อยู่ในเมืองแหม เออ อันนี้แต่ว่ามันหน่วยน้อยคือผักกระถินบ้านเราแหม
เออ มัน มันใหญ่แต่ว่ามันมันเป็นของป่าเนาะมัน
อืม
มันบ่คือพันธุ์ใหญ่ๆน่ะ
ที่พันอยู่ในเรือนเอื้อต้นต้นบักใหญ่อะ
เดี๋ยวได้เอาไว้นี่ได้ได้เด็ดเอา
ต้นบักใหญ่อัน
เอาไปทั้งกลาง กินได้
ถ่ายรูปวิดีโอก่อน
โอเคกินกับอันข้าวปุ้นก็ได้ดินี่
เออ เรากินข้าวปุ้นก็กินกับข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งน่ะกะ
อืม
ยามไปกินตำบักหุ่งยามใด เขาเอามา อั่น แม่ค้ามันเอามา เก็บมาแต่ไสเนาะ เอามาให้กิน
ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
ปอกโคกๆๆใส่ตำบักหุ่งแหม มันละแซ่บแท้เดะกิ๊บ
<laughs> หลานผัวข้อยนะมันตำยามใดมันเอามาใส่ ข้อยบ่กินนำเขาจักเทื่อ
มันแซ่บ ตัวบ่เคย
เคยนั่นน่ะแต่มันบ่ค่อยมัก
เคยละมักกินแหละ ไอ้กงไปไหน
หาไก่
มันสิเอาไก่ให้ได้เลยหกไก่ป่าน่ะ มันคือเก่งแท้วะ ตกเขาตายนะเฮ้ย บักล่า นั่น แม่ไอ้อันนั้นบักแดงไปไสแล้ว
อยู่นำพ่อมันพู้นบ่มาบักอันนั้น นอนเฝ้าเจ้าของ
มันบ่เก่งเนาะ อันนี้มัน
อืม
มันคล่องเหรอ
อันนี้มันหากิน เวลามันมาสวนน่ะได้กินน้ำมัน เห่างูแน่เห่าหยังแน่มีแต่มันน่ะเห่า
ไก่นี่โอเคอยู่ ถ้างูนี่บ่สู้ <laughs> เสียว คงสิบ่มีดอกงู บ่รก ถ้ามีก็อยู่ข้างนอก
เจ้าสิกินหมดบ่ยายเขียด
โอ้ ไผสิไปกินมื้อเดียวเนาะ
<laughs>
กิ๊บก็ได้เฮ้อ มันก็กินหลายมื้อเนาะ สองมื้อพู้นล่ะสามมื้อ ไผสิไปกินหมดมื้อเดียว โอ้ ยึงตายพอดีเลย
มันท้องอืดนะ ไป พอ
เอ้า คือบ่เอาให้มันหมดล่ะนี่
พอแล้วโอ้บักหลายหนึ่ง
บ่บ่บ่ เออนี่เด้
โอ้ไม่ใหญ่นี่
เออ เอามันลงมาแล้วแหม
โอ้ จะข่อยสิฟันทิ่มแล้วนี่
บ่แม่นเอามันลงมาแล้วก็เอาให้มันกินจ้ะ
พอละพอละเอ้ยจะไปเสียดายมันปานนั้น
นี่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  อ่ะอ่ะ กิ๊บเอามัน
มันบ่ได้แม่นของดีปานนั้นเขียด
เออ
ไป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 
มึงสิว่าข้อยกินนำแหน่มันสิว่าเดะ
โอ้ ยพอพอ มา
ข้อยกินนำแหน่คือแซ่บแท้มันสิว่าเดะ เจ้าคือบ่บอกข้อยแต่โดนโดนมันสิว่าเดะ
คนสิบ่กินกล้วย ก็ในกล้วยอัน
โอ้ยต้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขี้ยบักตะมินอันนั้นมันน่ะหุบออกมันน่ะ
เออ เออ
มีโอกาสได้หายใจขึ้นมาก็
มันสูงนำนี่แหละ นำเขานี่แหละ มัน
ขึ้นมาก็ตาย
ต้นนี้ก็ดก บักลำไยต้นนี้ก็ดก กลุ่มนี้ดกหมดเลยนี่ กลุ่มเนี่ย
ได้ผักเดียว ได้มากแค่ข้างไหน
กลุ่มนี้ดก
ยมเยี่ยม มาเล่าใจ
ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาจักเจ็ดแสน ปีนี้หมอกหมอกสักสองสามแสนก็เอาแล้ว
ฮะ
ปีนี้เอาสักสองสามแสนก็เอาแล้ว ปีหน้าเอาจักเจ็ด
ได้บ่
แสน
แสนกับมันได้บ่
บ่แน่นะ โอ้ยย่างจนเมื่อยแล้ว มันสิตัดฮอดไสล่ะหญ้า ตัดเอาทางนั้นแม่นบ่
ตัดแต่ทั้งเทิง เก็บเอาที่
เออ เออ มีทุกอย่างเฮ้ย
ต้องมาหอก
บักพริกอ่อน บักพริกอ่อนเขาเจ้าไปใส่แกงหน่อไม้เดะนี่ นี่แหมบักพริก บักพริกแกงหน่อไม้เดะนี่ อ่า
ของคนบ่หลอกขอบ น่าสนใจเลยจัง ออก
อะหยัง
เอาพื้นปล่อยนะ โอ้ ตายบ่รอด ตายแน่
อืม ได้กินไก่ป่าอีกแล้วเฮ้ย
ตายแน่บ่รอดดอก
มันนำเอาจนได้เฮ้ย
อืม
มันคือเก่งแท้วะ นั่น
ลงมาแล้วมันบ่
บ่ฮู้น่ะมันไล่ไปทางพู้นแหม
พุ่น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 
สองโตเลยบัดทีนี้ซอยกันแหม
เออน่ะเดี๋ยวมันจะเจอ อ๋อจะเก็บพี่ขาข่อยเดี๋ยวข่อยไปบอกพ่อเขา
บอกว่า
เบิ่งอ่ะมันลายใจอ่ะ
โอ๊ย แค่นี้ก่อนค่ะ เก็บบักพริกก่อน เก็บบักพริกก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่มีมือแล้ว <laughs> เก็บบักพริกก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้อง โอเค โอเค